สวัสดีครับ รีวิวไฟฉาย budget นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันคือรุ่นอะไรนะ มาดูกันเลยนะครับ กล่องก็จะมาเป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะครับ ราคาจำหน่ายของไฟฉายตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย โดยประมาณนะครับ อาจจะถูกกว่านิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ผมสั่งจากน้องที่เขาสั่งมาขายอยู่บ่อยนะครับ เป็นประจำ เป็น budget นะครับ ไฟฉายประหยัดราคาประหยัดไม่แพง ก็ในกล่องก็จะไม่มีอะไรมาให้แล้วนะ จะมีแค่สายคล้องมือนะครับ เป็นไนลอนสีดำ แล้วก็ซองกันกระแทก รวมถึงกล่องก็ไม่มีรายละเอียดอะไรมาให้อีกแล้วนะครับ ตัวไฟฉายก็จะเป็นขนาดแบบนี้นะครับ เราใช้งานก็คือใช้สายคล้องเนี่ยแหย่เข้าไปในรูที่เขาให้มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัว lanyard เข้าไป แบบนี้นะครับ แล้วก็ร้อย บางคนไม่ชอบอาจจะไม่ใช้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมก็จะร้อยไว้ เพราะว่าสายพวกนี้ก็คือมันก็มีประโยชน์นะ เวลาเราใช้งานกับสถานที่ที่เราต้องใช้มือนะครับ มือไม่ว่างเนี่ยก็เราสามารถที่จะห้อยข้อมืออย่างเงี้ยนะครับ ได้ แต่ตัวนี้จะไม่มีตัวปรับสายกระชับนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะห้อยไฟฉายลักษณะนี้ไว้นะครับ รุ่นนี้มีชื่อว่า NS ศูนย์ สาม นะครับ ก็ไม่ทราบว่าจริงๆ ชื่อยี่ห้อจริงๆ เป็น โอ อี เอ็ม ให้ใครหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ Super Beer ทรี นะครับ ที่หัวเขียนไว้แบบนี้เนาะ ก็ไม่รู้ว่าจริงๆ คือมันเป็นยี่ห้อมัน หรือว่ามันคือชื่อรุ่นหรือว่าชื่ออะไรนะครับ ตัวไฟฉายผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับ อโนไดซ์สีดำออกด้านๆหน่อย โดยงานเนี่ยจะใกล้เคียงกับ Astrolux Convoy Made Mingo ระดับนั้นเลยนะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อาจจะถูกกว่านั้นนิดนึงนะครับ แสงสว่างสูงสุดตัวนี้นะครับ แสงสว่างมากเลยนะ ตัวแค่นี้นะครับ อยู่ที่ หกพันห้าร้อย ลูเมนเลย ไม่น่าเชื่อนะ นะครับ ทำไมมันทำได้ขนาดนั้น เป็นเพราะวงจรนะครับ เพราะตัวนี้กินกระแส สูงถึง สิบห้า เอ กับ สามสิบ เอ นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกใช้งานแบตเตอรี่ที่เรามี แต่ว่าถ้าต่ำกว่านั้นนะครับ แบตเตอรี่แบบ แปด เอ สิบ เอ ห้า เอ เนี่ย มันน่าจะไปไม่ถึงนะครับ แสงไปได้ไกลสูงสุดถึง ห้าร้อยสี่สิบแปด เมตร ถือว่าทำได้ค่อนข้างไกลแล้วนะครับ ในไฟฉายตัวขนาดนี้นะครับ เกินครึ่งกิโลแล้ว ปกติประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรอย่างเก่งนะ เพราะว่าตัวนี้ใช้ แอล อี ดี นะครับ ข้างหน้าเราจะเห็นว่ามี แอล อี ดี เป็นลักษณะที่ต่างออกไปจาก แอล อี ดี ที่เราคุ้นๆเนาะ เดี๋ยวเราลองซูมให้ดูนะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ อ่า มันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็น nine die แอล อี ดี นะ เป็นแบบเส้นตารางเล็กๆนะครับ เก้าช่องอยู่ข้างใน ซึ่งจับคู่กับ reflector แบบ Orange Peel นะครับ มีความลึกอยู่ประมาณหนึ่งเลย ทำให้สามารถที่จะส่งแสงออกไปนะครับ ให้ได้ระยะไกลถึงเกิน ห้าร้อย เมตรนะครับ ในนี้ก็คือ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถือว่าไกลแล้วกับไฟฉายขนาดนี้นะครับ แอล อี ดี ตัวนี้เป็น เอส เอฟ เอ็น ห้าสิบห้า นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของค่ายอะไรนะ แอล อี ดี แต่ว่าชื่อรุ่นนะครับเป็น เอส เอฟ เอ็น ห้าสิบห้า เอส เอฟ เอ็น ห้าสิบห้า นะครับ หกพันห้าร้อย ลูเมนเลยถ้าใช้แบตเตอรี่แรงๆ ด้านข้างนะครับมีลายกันลื่นบริเวณหัวนะครับ ร่องระบายความร้อนนะครับ มีอยู่ทั่วเลยรอบเลย มี Hot Caution เตือนกระจกนะครับ เป็นแก้ว Temper Glass ซึ่งตัวนี้ก็เคลือบ Anti Reflect Coat มาให้ด้วยนะครับ เป็น budget ที่ให้มาเยอะอยู่เนาะ ถึงแม้ว่า accessory หรืออุปกรณ์ที่มีมาในกล่องมันจะน้อยมากนะครับ แบตเตอรี่ก็ไม่มีมาให้ เพราะตัวนี้คือผมไม่ได้ซื้อแบตมาด้วยเนาะ ผมใช้แบตเตอรี่ที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็ยังไงก็ยังเป็นไฟฉายที่ราคาไม่แพงอยู่ดีนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ พันต้นๆ แต่ก็ให้แสงสว่างถึงขนาดนี้เลย ตัว body นะครับทำ knurling เป็นลักษณะลาย diamond แล้วจะมีการเซาะนะครับ หรือว่าสกู๊ปเนื้อของวัสดุออกให้เป็นแนวขวางทำให้ไฟฉายตัวนี้นะครับ มีลักษณะด้ามที่ดูจับถนัดมากเลยนะครับ แล้วจับในมือก็ถือว่าถนัดมากด้วยนะครับ ไม่มีปัญหาเลยกับการใช้งานถือนานๆ แล้วก็มือเปียกอะไรอย่างเงี้ย ท้ายก็จะเป็นสวิตช์ขนาดใหญ่สีดำนะครับ นูนขึ้นมา นูนเหนือขอบนิดนึงนะครับ แต่ยังพอวาง stand ได้อยู่เนาะ แค่มันอาจจะไม่เสถียรสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวสวิตช์มันนูนขึ้นมา แล้วก็จะมีรูร้อย lanyard ซึ่งผมร้อยให้ดูไปแล้วต้นคลิปนะครับ แบบนี้นะครับ หัวไฟฉายรุ่นนี้ถอดไม่ได้นะครับ แต่ว่าหน้ากระจกเลนส์เนี่ยหมุนออกได้นะ ถ้าเราจะต้องการจะ service เปลี่ยนนะครับ แอล อี ดี หรือว่าจะเปลี่ยนโคมทำความสะอาดข้างในที่มีฝุ่นนะครับ รวมถึง modify หลอดอะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าได้จากด้านหน้าคือเปิดฝาครอบตรงนี้ครับออก แล้วก็เอาตัวชิ้นส่วนหรืออะไหล่ด้านในนะครับ ไป service หรือว่าไป modify ได้ การเปลี่ยนแบตเตอรี่รุ่นนี้ทำได้ด้วยการเปิดทางท้ายนะครับ จะเห็นว่ามีสปริงโหลดข้างในขนาดใหญ่เลย แล้วเขียนว่า Night Watch นะครับข้างใน แล้วก็ท่อก็หนานะครับ ข้างในบริเวณหัว ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ขนาด สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ผมจะลองใช้ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ก้อนยาว ซึ่งมันก็จะปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวด้านหัวไม่มีสปริงโหลด เพราะฉะนั้นตัวนี้จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะต้องใช้แบตเตอรี่ที่มีความยาวของตัวท่อแบตไม่ยาวมากนะครับ ซึ่งในกรณีนี้ผมจะลองใช้ WaveCell ไอ เอ็น อาร์ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ สามพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ สามจุดเจ็ด สามสิบห้า เอ นะครับ ก็เกินสเปคของเขานะ เพราะสเปคเขาให้ใช้แค่ สิบห้า กับ สามสิบ เอ นะ แต่ตัวนี้เกินสเปคก็คือมันก็สามารถที่จะเปิดแรงๆได้ เราสังเกตดูว่าจะมี O-ring ติดตั้งมาแล้วเกลียว square ป้องกันน้ำฝุ่นละอองนะครับ ส่วนตัวแบตเตอรี่ให้ test นะครับ รุ่นที่ใช้ได้กับไฟฉายตัวนี้ก็คือถ้าใส่เข้าไปแล้ว ตัวก้นแบตเตอรี่ไม่เลยออกมานอกท่อนะครับ แบบนี้ ก็จะสามารถใช้งานได้ แต่ถ้าใส่ออกไปแล้วใส่เข้าไปแล้วมันยาวแบบนี้ เลยแบบนี้มันก็จะปิดฝาไม่ได้แล้วไฟฉายก็จะใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้แนะนำให้ใช้แบตเตอรี่ที่มีความยาวไม่เยอะ อย่างเช่นแบตหัวแบนนะครับ หรือว่าแบตหัวนูนก็ได้แต่ต้องมีวงจรนะครับจำเป็นอ่าแต่ต้องไม่มีวงจรหรือเปล่า สามสิบห้า เอ นี่แรงนะ หมุนเข้าไปนะครับ ยู ไอ Runtime ผมไม่ทราบนะครับ ผมทราบแต่แสงล่าสุดที่ใช้งานแรงสุดนะครับ อยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย อ่า ห้าพันเจ็ดร้อย เคลวินนะครับ คือเป็น อุณหภูมิสีนะครับ ส่วนแสงถึง หกพันห้าร้อย ลูเมนส์นะครับ ระยะที่ ห้าร้อยสี่สิบ เมตร มันเป็นการใช้งานระดับสูงสุดที่ใช้งานได้ประเดี๋ยวประดาวนะครับ ไม่ได้เปิดค้าง เราลองมาดูกันเลยนะครับ เปิดใช้งานตัวนี้เป็น reverse click ก็คือต้องกดไฟฉายให้สุดแล้วปล่อยสวิตช์นะครับ ไฟจะทำงานขึ้นมานะครับ แท็บสวิตช์จะเป็นการเปลี่ยนระดับความสว่าง ซึ่งในนี้จะมีระดับความสว่างหลากหลายเลย เรื่อง ยู ไอ การปรับเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันปรับได้กี่แบบ กี่ output นะครับ runtime เท่าไหร่ อันนี้เป็นระดับต่ำสุดนะครับ แสงจะเห็นว่าเป็นลักษณะอมเหลืองนะครับ มี hotspot ชัดเจน spill มีมีพอใช้งานนะครับ เป็นแสง บานแผดไม่พุ่งล้วน แล้วไม่บานล้วนนะครับ เปลี่ยนระดับความสว่างก็ tap สวิตช์ลงไปครึ่งนึงแล้วรีบปล่อยนะครับ นะครับ ก็จะสูงขึ้น สูงขึ้นอีกนะครับ สูงสุดนะครับ สว่างแบบนี้เลยนะครับ สว่างจ้าเลย มีอยู่ สามสี่ ระดับนะครับ ต่ำกลาง สูง สูงมาก แล้วก็ต่ำมากลับมาต่ำอีก มี สี่ ระดับโดยประมาณเนาะ เข้าโหมดพิเศษด้วยการกด Double Tap นะครับ ตอนที่ไฟเปิดอยู่นะครับ ก็จะเป็น Maximum ก็คือแรงสุดเลย แรงมากนะครับ หกพันห้าร้อย ลูเมน แล้วถ้า Triple Tap ล่ะ นะครับ ก็จะเข้า strobe นะครับที่ Triple Tap ปิดไปเปิดมานะครับ ไฟจะจดจำโหมด ล่าสุดที่ใช้ไหม เดี๋ยวมาดูกัน นี่ผมปิดระดับที่สองนะ ระดับ Medium เหมือนจะเป็น next stage หรือว่าเป็น next step output หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ต้องปิดสักพักหนึ่งนะครับ ลองดู เหมือนจะเป็นการเปิดไปโหมดต่อไปนะครับ ปิดที่ระดับต่ำดูระดับ low เดี๋ยวลองเปิดดูว่ามันจะ high หรือเปล่านะครับ อ่านะครับ จดจำจำ last use หรือเปล่า ผมจะลองปิดที่ระดับสูงๆหน่อยอ่าอย่างเช่นอันนี้นะครับ ดูว่ามันจะจำไหมนะครับ ไฟฉายตัวนี้ก็เป็น budget ไฟฉายประหยัดนะ เพราะฉะนั้นก็ฟังก์ชันฟีเจอร์ไม่ได้มีอะไรแบบพรีเมียมมาก แต่ว่าใช้งานได้แน่ ๆ นะครับ ขนาดเองก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับ ถือว่าเป็นขนาดที่จับถือถนัดอยู่ประมาณหนึ่งเลย เรื่องความร้อนนะครับ มีอยู่แล้วครับ แน่นอนเพราะว่าไฟฉายเป็นไฟฉายขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วแสงสว่างสูงสุดถึง หกพันห้าร้อย ลูเมนส์ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เมตร อุณหภูมิสีอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย เคลวินเลย ใช้แบตเตอรี่ที่มีขนาดความจุเยอะขนาดใหญ่นะครับทำให้ไฟฉายตัวนี้เป็น Compact Searchlight อีกหนึ่งตัวที่ราคาไม่แพงนะครับ Super Beer ทรี นะครับ จาก Night Watch หรือไงนะครับ เป็น เอ็น เอส ศูนย์ สาม นะครับ เอ็น เอส ศูนย์ สาม แอล อี ดี ที่ใช้เป็น เอส เอฟ ห้าสิบห้า นะครับ ตรงนี้เนาะโอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมเห็นแสงต้นคลิปกันแล้วเนาะ HEBI RAIDEN out.